รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ การปรับตัว การปรับวิถีชีวิตในยุค New Normal ขณะนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำโดยปริยาย การจัดการเรียนการสอนในยุควิถีใหม่ของสำนักงานกศนจังหวัดศรีสะเกษประสบความสำเร็จด้วยระบบบริหารการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของกศนจังหวัดศรีสะเกษที่นี่ใช้ระบบการบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่เรียกว่า LMS หรือ Learning Management System นั่นคือการเรียนการสอนที่บริหารจัดการโดยโปรแกรม ซึ่งใน LMS นั้นได้บรรจุสื่อผสมหรือชุดวิชา ให้ผู้เรียนนั้นสามารถล็อกอินเข้ามาเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วยังมีไลฟ์สดระหว่างครูกับผู้เรียนได้พบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และเรายังได้สำรองเนื้อหารายละเอียดของวิชาที่ลงทะเบียนนั้น ครบทุกบทวิชาไว้ในชุด LMS ผมยกตัวอย่างในรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นรายวิชาหลักที่เราบรรจุใน LMS เราก็ได้เตรียมสื่อไว้ให้กับผู้เรียน อย่างเช่น คลิป ซึ่งในเนื้อหานั้นก็จะเป็นคลิปว่าด้วยการหาพื้นที่หรือจำนวนจริง มีคลิปสอนไว้หมดเรียบร้อย แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีตัวอย่างวิธีทำที่เป็นใบความรู้ ซึ่งใบความรู้นี้เราพัฒนามาจากตัวชี้วัดของหลักสูตร เพื่อให้นักศึกษาได้อ่านใบความรู้นี้แล้ว ได้รับองค์ความรู้ได้ตรงจุดตรงประเด็น เมื่อเขาไปทำข้อสอบปลายภาคก็จะทำให้เขามีผลสัมฤทธิ์หรือผลการเรียนที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรายังมีแบบทดสอบจำนวน หนึ่งร้อย ข้อของแต่ละวิชา ซึ่งในแบบทดสอบ หนึ่งร้อย ข้อได้มีการวิเคราะห์ความยากง่าย มีการนำไปทดลองใช้วิเคราะห์ค่าอำนาจการจำแนก สามารถที่จะนำไปใช้เป็นข้อสอบมาตรฐานได้เลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่สำนักงานกศนจังหวัดศรีสะเกษได้พัฒนาระบบ LMS ขึ้นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ในระบบ LMS นั้นก็จะมีส่วนงานที่ว่าด้วยเรื่องการรายงานสถิติต่างๆ อย่างเช่น เมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนในรายวิชาต่างๆ นั้นก็จะเก็บข้อมูลการเรียนไว้ เก็บข้อมูลการทำแบบฝึกหัด การทำแบบทดสอบ เก็บข้อมูลจำนวนเวลาที่นักศึกษาเข้ามาเรียน ครูสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่านักศึกษาคนไหนเข้าเรียนได้บ้าง ไม่เข้าเรียนบ้าง นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งในความภาคภูมิใจของเรานั้นก็คือว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศยังไม่มีระบบนี้ใช้ในในกศนนะครับ
การจัดการศึกษาออนไลน์ของกศนนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องสำนักงานกศนนะครับก็ทำตามศักยภาพของตัวเองโดยทั่วประเทศก็ต่างคนต่างใช้เครื่องมือต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่ใช้กันมากนะครับคือ Google Classroom ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะที่ใช้ได้ผลดีนะฮะในการจัดการเรียนการสอน อย่างไรก็ตามนะครับในการการจัดระบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่สมบูรณ์แบบนะเราต้องมีระบบที่ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นที่เขาเรียกว่า LMS หรือ Learning Management System นะฮะซึ่งมีระบบการจัดการเรียนการสอน ระบบสื่อการเรียนการสอน และการบริหารจัดการ ซึ่งผู้เรียนสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ แล้วก็ผู้สอนก็สามารถจัดการเรียนการสอน โดยอยู่ในกลุ่มกลุ่มก้อนที่เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะโดยเฉพาะในระดับจังหวัดเนี่ยกศนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นจังหวัดแรกนะฮะของกศนจังหวัดต่างๆ ที่วางระบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ LMS หรือ Learning Management System มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะในการจัดการศึกษาออนไลน์ ซึ่งสามารถควบคุมระบบในจังหวัดได้ทั้งครูทั้งผู้เรียนทั้งผู้บริหารก็มาช่วยจัดการเรียนรู้นะครับในส่วนนี้ แต่ทั้งนี้ก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้ทุกจังหวัดแต่ศักยภาพของศรีสะเกษเขาทำได้นะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างอยากจะเชิญชวนให้มาเรียนรู้นะครับว่าเนี่ยที่กศนทำคืออันนี้คือการวางระบบการเรียนการสอนที่สมบูรณ์นะฮะคือ LMS นะที่นี่ฮะ
สิ่งที่มุ่งหวังไว้ในอนาคตข้างหน้านะครับ นั่นก็คือการพัฒนาครู ให้ครูสามารถผลิตสื่อที่มีประสิทธิภาพ ที่จะบรรจุเข้าไปไว้ในระบบ LMS ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนนั้นเข้ามาเรียนรู้ได้ง่าย เรียนรู้ได้เร็ว เรียนรู้ได้ตรงกับจุดที่ตัวเองต้องการในส่วนที่ตัวเองได้ลงทะเบียนเรียนในหมวดวิชาต่างๆ ทุกระดับทั้งระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
และนี่ก็คือการบริหารแบบ LMS ของกศนจังหวัดศรีสะเกษครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ